ในพื้นที่หาดใหญ่เหลือเชื่อจริงๆณวันนี้น้ำลดแล้วตั้งแต่ยี่สิบสองที่น้ำเริ่มเข้ายี่สิบสามน้ำท่วมหนักยี่สิบสี่
ค่ะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดจนวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันที่สามสิบ
สามสิบ
หนึ่งอาทิตย์แล้วเห็นบอกหาดใหญ่ยังคงมืดสนิทอยู่ในช่วงกลางคืนบางจุดยอมรับว่ามีการจ่ายไฟบ้าง
ค่ะ
แต่หลายๆจุดที่เป็นพื้นที่ชุมชนเขาบอกมืดมาตลอดก็เข้าใจระบบมันพังหมดวันนี้ส้มวิภาพันธ์ผู้สื่อข่าวช่องแปดไปอยู่ในพื้นที่ซอยราชอุทิศเห็นบอกในพื้นที่ตอนนี้พึ่งเทียนกับไฟฉาย
ค่ะ
อยู่ในความมืดมาหนึ่งสัปดาห์แล้วน้ำลดแต่ไฟก็ไม่มา
ค่ะ
เอาดูบรรยากาศค่ำคืนนี้กันหน่อยว่าเขาอยู่กันยังไงฮะติดตามรายงานสดจากส้มวิภาพันธ์ครับ
คุณผู้ชมคะบรรยากาศในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่หลายพื้นที่หลังจากสถานการณ์น้ำคลี่คลายเจ้าหน้าที่ได้มีการปล่อยกระแสไฟฟ้าให้กับประชาชนได้ใช้แต่ในบางพื้นที่ยังคงไม่มีการได้ใช้ไฟฟ้าเช่นเดียวกับจุดที่ดิฉันยืนอยู่คือจุดพื้นที่ซอยราชอุทิศ สิบเจ็ดทับสิบสอง ตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่ที่ยังคงไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้นานกว่าหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาทีมข่าวได้ไปสำรวจบริเวณพื้นที่ซอยราชอุทิศซึ่งพบว่าบริเวณซอยดังกล่าวยังคงไม่ได้รับกระแสไฟฟ้าและถูกตัดขาดจากไฟฟ้าตั้งแต่ช่วงก่อนน้ำท่วมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนจนกระทั่งถึงวันนี้เป็นเวลากว่าหนึ่งอาทิตย์ทำให้ประชาชนที่ทยอยทำความสะอาดบ้านเรือนยังคงใช้ชีวิตอย่างยากลำบากต้องอาศัยความสว่างจากแสงเทียนและไฟฉายสำรองซึ่งจากข้อมูลทราบว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการรอการไฟฟ้าเข้ามาเปลี่ยนหม้อแปลงที่เสียหายเช่นเดียวกับนายคีรีแก้วเชิดอายุ หกสิบสาม ปีเจ้าของอู่ซ่อมรถบ่าวเทคนิคที่ใช้ชีวิตกับภรรยาและกำลังนั่งรับประทานอาหารใต้แสงเทียนโดยบอกกับเราว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ตนเองถูกน้ำท่วมมิดหลังคาบ้านจนต้องอพยพไปอาศัยเพื่อนบ้านหลังจากน้ำลงทำให้ร้านพังเข้าของเสียหายทั้งหมดหลังคาบ้านแทบจะไม่เหลืออะไรซึ่งมูลค่าเสียหายกว่า หนึ่งแสน บาทสุดท้ายต้องกลับมาอาศัยในห้องเล็กๆประทังชีวิตไปก่อนขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ยังคงไม่ปล่อยกระแสไฟฟ้ามาทำให้ต้องใช้แสงเทียนในการดำรงชีวิตเป็นเวลากว่าสองวันแล้วส่วนกรณีนายกแป้นนายคีรีกล่าวอีกว่าตนเองไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์การเมืองต้องยอมรับว่าน้อยใจเจ้าหน้าที่เทศบาลนครหาดใหญ่เพราะไม่เห็นใครมาดูแลเลยดังนั้นเงินเพียงแค่ เก้าพัน บาทที่จะเยียวยาประชาชนจะพอได้อย่างไรไปฟังเสียงของนายคีรีกันค่ะ
ลำบากมันก็ลำบากนะเพราะยังไงอ่ะมันทำงานไม่ได้เลยมีรายจ่ายรายรับไม่มี
ค่ะ
จ่ายและต้องซ่อมไปซ่อมแซมบ้านด้วยบ้านพังหมดตั้งหลัง
หลังคาไปหมดเลยไหมพ่อ
หมดตั้งหลังเลยเสาโยหมดเลย
อ๋อแสดงว่าตอนน้ำมาเนี่ยมันท่วมหมดเลย
นั่นนะ หมดตัวหมด
ของ
มอไซค์จมหมด
อื
แล้วที่นงที่นอนเหรอพ่อตอนนี้นอนไหน
อ่า ก็นอนก็ทำห้องเล็กๆก็ห้องหนึ่งพอ หลังคาพอถ้าฝนตกก็ลำบากเนาะอ่า
หมดเลย
ไม่เรื่องการเมืองนี่คุณพ่อไม่ ไม่อยาก ออกความคิดเห็นเนาะเพราะเราก็ไม่เข้าใจเรื่องของเขา เราก็อยู่ทำงาน
อืม
หาเช้ากินค่ำอย่างเงี้ยเนาะ
จะพูดถึงเสียใจไหมพ่อที่เจ้าหน้าที่เองก็ไม่ชัดเจนมากกว่านี้
ใช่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  รู้สึกเทศบาลจะไม่ค่อยมาดูเลยนะส่วนมากจะเป็นมูลนิธินะที่เข้ามา
อืม ค่ะ
เห็นเสื้อของเทศเทศบาลไม่เห็น
อืม
ก็รู้สึกน้อยใจนิดๆนะอ่าก็ไม่ถึงกับเยอะ
กันเรายังได้พูดคุยกับนางสาวสุณัฐาวงทองที่กำลังทำความสะอาดบ้านท่ามกลางแสงเทียนเล่าย้อนกลับไปว่าตอนน้ำท่วมตนเองและครอบครัวรวมสิบสองชีวิตต้องหนีตายขึ้นชั้นสองของบ้านโดยน้ำท่วมสูงระดับเกือบถึงชั้นสองของบ้านซึ่งเธอเองก็ยังมีผู้พิการด้วยที่ผ่านมาไม่เคยมีมีเจ้าหน้าที่คนไหนเข้ามาช่วยเหลือยกเว้นภาคเอกชนและเจ้าหน้าที่ทหารอยากฝากไปถึงกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องควรเตรียมความพร้อมมากกว่านี้หรือไม่เพราะถ้าไม่ได้คลองแก้มลิงของในหลวงรัชกาลที่เก้าช่วยเอาไว้หาดใหญ่คงท่วมเป็นบาดาลมากกว่านี้ส่วนตัวของนายกแป้นมองว่าหากจะรับผิดชอบไม่เล่นการเมืองในปีหน้าขอฝากถามว่ารับผิดชอบเท่านั้นพอแล้วหรือยังเราไปฟังเสียงของนางสาวสุณัฐากันค่ะ
บ้านพี่อยู่ด้านหน้านะคะแต่ว่าเออจมหลังคามิดหลังคาก็คือก็เลยมาอยู่บ้านน้าสาวแล้วก็เรือหนึ่งขั้นบันไดค่ะที่น้ำมาครั้งที่สอง
ก็จะถึงชั้นสองแล้ว
ใช่ค่ะก็นั่งลุ้นกันทั้งหมดก็มีสิบสองคนคนพิการหนึ่งน้าชายของพี่แล้วก็แม่พี่แล้วก็เด็กๆวันน้ำเพิ่งลดเมื่อวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ประมาณ ตอนเย็นๆมันก็เริ่มลดเราก็ทำความสะอาดกัน ก็ไม่ได้สอบถามนะคะเพราะเพราะว่าเห็นเขามาเปลี่ยนมิเตอร์ค่ะ แล้วก็น้ำประปาก็มาเมื่อวานตอนบ่ายๆก็คือมีความช่วยเหลือจากภาคเอกชนนี้เยอะแยะเลยค่ะข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็มีจากทหาร มีจากทหารมีจาก ก็คือต่างจังหวัดทั้งนั้นก็คือไม่ไม่ได้ ไม่ได้แบบภายในเขตเทศบาลนี่ก็ยังไม่ได้รับอะค่ะ พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าบางทีเขาไม่ได้แจ้งมาว่าสมมติถ้าเกิดแบบเออสามวันสี่วันนี้ไฟมาแน่อะไรอย่างนี้ก็คือมีแต่พูดกันข่าวโคมลอยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็ต้องช่วยตัวเองไปก่อนจริง
ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้ทีมข่าวเองก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางผู้บัญชาการภาคเก้าก็ได้มีการลงพื้นที่มาที่บริเวณซอยอุทิศ สิบเจ็ดทับสิบสอง ณที่แห่งนี้เดี๋ยวเราดูบรรยากาศด้านหลังของดิฉันขณะนี้นะคะคุณผู้ชมซึ่งมองเข้าไปบริเวณประมาณห้าสิบเมตรนะคะก็จะเห็นแสงไฟของทางเจ้าหน้าที่ผู้บัญชาการภาคเก้าและทางคณะได้ลงพื้นที่มาตรวจเยี่ยม ประชาชนณขณะนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีการตรวจสอบทรัพย์สินของประชาชนแล้วก็สำรวจความเป็นอยู่ไฟฟ้าต่างๆเพื่อที่จะได้เร่งเยียวยาประชาชนนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าซอยในพื้นที่ขณะนี้ก็ยังคงมีประชาชนบางส่วนที่ยังคงปักหลักอาศัยอยู่แต่บางส่วนก็ได้มีการอพยพไปอยู่ที่บริเวณศูนย์พักพิงเนื่องจากบ้านบางหลังก็ยังคงไม่สามารถอาศัยอยู่ได้เนื่องจากถูกมวลน้ำพัดพาจนเสียหายทั้งหลังค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าในพื้นที่ขณะนี้นะคะทางประชาชนเองก็ยังคงรอความช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่ว่าจะมีการปล่อยกระแสไฟฟ้าเมื่อไหร่และนี่ก็คือบรรยากาศสดๆในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะ
ขอบคุณนะน้องส้มฮะแล้วก็บรรยากาศอยู่ในความมืดที่คุณผู้ชมเห็น
ค่ะ
นี่คือความยากลำบากถึงแม้ว่าน้ำเขาจะลดแล้วก็ตามตอนน้ำท่วมก็ลำบากพอน้ำลดก็ลำบาก กินอยู่ก็ลำบาก
ใช่
ไฟก็ไม่มาน้ำประปาก็ยังไม่มี
อืม
อ่ะคุณผู้ชมฮะคือไม่ได้บอกว่าไม่มีทุกพื้นที่นะ
ค่ะ
บางพื้นที่ก็มีน้ำมีไฟมาแล้วเอาเปิดบรรยากาศตอนช่วงกลางวันขึ้นมาหน่อยก็ได้ฮะเห็นบอกว่าวันนี้เราไปเจออีกหนึ่งชุมชนชุมชนโชคสมาน
ค่ะ
เขตสี่อำเภอหาดใหญ่คุณผู้ชมชุมชนนี้เห็นบอกว่าเต็มไปด้วยกองขยะโอ้ยนี่
อืม
โอ้โห
ค่ะ
น้ำลดขยะโผล่กลางคืนไฟดับ
ใช่ ค่ะ
ความช่วยเหลือยังคงไปอยู่ถูกไหม
ใช่ เห็นว่ากระทบหนักมากเลยที่ชุมชนนี้ เราไปคุยกับคุณชนาวดีองค์ศาลาค่ะ เป็นชาวบ้านในชุมชน เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าช่วงที่น้ำท่วมตรงจุดนี้สูงกว่า สี่เมตร
โอ้โห
ชาวบ้านส่วนใหญ่ในชุมชนเนี่ยเขาไม่ได้ย้ายออกไป คือย้ายออกกันไปไม่ทันนะคะ น้ำมันสูงขึ้นมาเรื่อยๆ จำเป็นจะต้องอพยพไปอยู่ในที่สูง ซึ่ง เอ่อ ในการอพยพครั้งนี้เราก็ถามว่าทำยังไง เขาบอกว่าเขาต้องไต่เชือก จริงๆมันจะมีคลิปอะ คลิปที่เป็นการไต่เชือก
อืม
แล้วก็ทวนกระแสน้ำ อันนี้พี่เขาเล่าให้ฟัง
หมายความว่าเขาบอกไม่มีคนมาช่วยเขาถูกไหม
ใช่
ไม่มีหน่วยงานใดๆเข้ามาจะเป็นกู้ภัยหน่วยงานรัฐจังหวัดหาดใหญ่หรือแม้กระทั่งทีมนายกแป้นก็ไม่ได้เข้าพื้นที่แล้วน้ำมันเชี่ยวแบบนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยู่ต่อกลัวจะตายโอ้โหนั่นตึกใช่ป่ะน่ะ
ใช่ เขาก็เลยต้องไปอยู่ตรงตึกสูงๆ
แล้วโอ้โห
เพราะบ้านชาวบ้านเห็นไหมคะ ชั้นเดียวเนี่ยจมเลย
อ๋อตัดสินใจคุณผู้ชมไต่เชือกฮะ
อืม
แล้วไต่ทวนกระแสน้ำเพื่อจะหนีไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยเพราะถ้าไม่ไต่กลัวว่าจะจมน้ำตาย
ค่ะ อืม
ให้เพื่อนบ้านช่วยถึงรอดตายมาได้นี่ใครมีตึกสูงๆอ่ะก็ให้เพื่อนบ้านมาอยู่คนอยู่ชั้นเดียวที่ติดอยู่ตรงนั้นไม่มีเรือเข้าไป
ค่ะ อืม
แล้วตอนสั่งอพยพอ่ะ จะออกมายังไงอ่ะ
อืม
ถูกไหม
คือช่วยเหลือกันเองอะในชุมชนนะคะ
คุณผู้ชมดูเสาไฟฟ้าข้างหลังดิเกินครึ่งเสาไฟฟ้า
ค่ะ
เนี่ยจุดที่แกยืนอยู่อ่ะยังไม่ถึงชั้นหนึ่งเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วดูน้ำท่วมซ้ายมือดิ
อืม
เนี่ยฮะถ้าไม่ไต่เชือกออกมาอาจจะตายแล้วก็ได้
ค่ะ
ฟังเสียงหน่อย
ในพื้นที่เราน้ำท่วมสูงมากซึ่งแม่ไม่เคยเห็นว่าสูงแบบนี้มาก่อนน้ำท่วมแม่ผ่านมาสี่รอบ
ครับ
กับน้ำท่วมหาดใหญ่
ครับ
ไม่เคยถึงชั้นสองบ้านแม่เลย
ครับ เห็นว่าเกือบจมด้วย
ใช่แม่กินน้ำสามอึกอะตรงเนี้ย
โอ้
ตรงนี้เลยกว่าจะผ่านจากตรงเนี้ยไปตรงนี้ไปแค่ตรงนี้
ครับ
ซึ่งมันลำบากมากใส่เสื้อชูชีพได้เสื้อชูชีพเบอร์ แอล แค่นี้ต้องร้อยเชือกเอาเชือกอะผูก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 ในที่นี้พอผูกเสร็จลอยตัวมาพอลอยตัวมาเนี่ยเสื้อชูชีพมันไม่ได้ขนาดกับคนพอไม่ได้ขนาดคนคนก็จมใช่ถ้าคนช่วยไม่ทันแม่ตายไปแล้วตอนนี้เลือกค่ะเลือกเต็มเต็มเลือกนายกแป้นที่แม่ไม่เอารถออกไปเพราะนายกแป้นบอกว่าเอาอยู่แม่เลยไม่เอาไปรถเลยมิดสองคันตอนนี้มิดเลยค่ะสองคันแกบอกว่าไม่ต้องไอ้นั้นหรอกติดเครื่องสิบหกเครื่องเอาอยู่แน่นอน
คิดแล้วมั่นใจ
มั่นใจค่ะแม่มั่นใจในตัวนายกแป้นมากว่านายกแป้นเอาอยู่แม่ก็เชื่อใจนายกแป้นเพราะแม่เลือกนายกแป้นมากับมือเลือกตรงแถวนี้เลือกนายกแป้นหมดเลย
อ่า ชุมชนโชคสมาน
ชุมชนโชคสมานชอบนายกแป้นมากเพราะการบริหารงานของแกเป็นปลัดมาก่อนเราก็เชื่อใจ
ทีนี้
ทีนี้
ผลมันออกมารู้สึกไง
พอ พอผลมันออกมารู้สึกเสียใจมากตอนนี้แม่ไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่เสื้อในกางเกงในยังไม่ได้ใส่เลย
มันเยอะมากเลย
ของกินไม่ต้องแล้วค่ะของใช้ยังดีกว่าอีกเนี่ยที่เขาไปอยากของใช้เขาถามแม่แม่บอกเอาเป็นของใช้เอาแฟบสบู่ยาสีฟันอย่างเงี้ยที่มาถูพื้นถูอะไรดีกว่า
ครับ ขอแบบนั้นดีกว่า
ใช่ของกินเยอะมากมาแต่ละวันข้าวเอามาให้จนไม่รู้กี่กล่องจนแม่ว่าเอาไปคนอื่นเถอะแม่ไม่รับให้คนที่เขาลำบากที่เขายังไม่ได้กินมีอีกตั้งหลายซอยแจกเงินดีกว่าเพราะเงินเนี่ยแต่ละบ้านเนี่ยมีความสำคัญไม่เท่ากันเหมือนบ้านเนี้ยเขาจักเขาเสียหายแล้วไปเราไปแจกของกินอยู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่
เดินประเมินเลยดิ
ใช่เบิร์นประเมินทีละหลังเลยว่าหลังนี้เสียหายเท่าไหร่หลังนี้เสียหายเท่าไหร่หลังนี้เสียหายเท่าไหร่ต้องการอะไรดีกว่าในพื้นที่
คุณผู้ชม
อืม
คุณป้าเลยนะท่านนี้ลืมดูชื่อแกชนาวดี
ค่ะ
ชุมชนจุดนี้ก็คือโชคสมานเขตสี่
อืม
ได้ยินชัดๆไหมเปิดหน้าคุณป้าขึ้นมาเต็มจอหน่อยมีภาพชุมชนด้วยนี่ใช่ไหมเปิดชุมชนเข้ามาภาพที่ยังไม่ได้ใช้
ใช่ค่ะ อืม
คุณผู้ชมเห็นซากความเสียหายข้างหลังไหมเรียกคุณพี่แล้วกันขออภัยคุณพี่ท่านนี้บอกเสื้อในกางเกงในก็ไม่มี
ใช่
ไม่ใส่แล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
มันหมดหมดไปกับน้ำรถกี่คันนะสองคันไม่เอาออกเลยเชื่อนายกนายกแป้นฉันเลือกมากับมือฉันกามากับมือคนในชุมชนนี้
อืม ก็ไปกับน้ำ
เลือกแป้นมาหมดเลย
อืม
แล้วดูฮะสิ่งที่เขาได้รับ
ค่ะ
เพราะเอาอยู่ นี่ต้องยอมรับความจริงนะชาวบ้านพูดเองเราไม่ได้มาพูดให้ซ้ำเติมแต่ชาวบ้านกำลังสะท้อนให้ฟังว่านี่คือสิ่งที่เขาเชื่อผู้นำชุมชนของเขาผู้นำจังหวัดของเขาผู้นำท้องถิ่นของเขาและเขาเลือกมากับมือเพราะคำว่าเอาอยู่เขาถึงอยู่ที่บ้านต่อไม่ย้ายทรัพย์สินและยังคงนั่งเฝ้ารอจนกระทั่งวันที่เอาเปิดคลิปเข้ามาหน่อยได้ไหมน้ำท่วม
ค่ะ
เฝ้ารอว่าจะมีคนมาช่วย
ค่ะ
ทีมจังหวัดจะมาทีมหาดใหญ่จะมาทีมนายกแป้นจะมาคลิปคลิปคลิป
คลิปไต่เชือก
คลิปไต่เชือกอะจ้ะนี่เปิดเสียงคอคอหน่อยฝนมันตกน้ำมันขึ้นสุดท้าย ไม่มีใครมา
ค่ะ
เชือกชาวบ้านหากันเอง อยู่กันเอง รอดกันเองแต่เลือกนายกแป้นมาให้มาบอกว่าเอาอยู่
ค่ะ อืม